วันนี้เรามีภารกิจนะคะ เราจะให้ถ่ายรูปคนละหนึ่ง act นะคะ ครูตานี่ชุดเต็มมากนะคะ คือชุดนี้แบบว่าจัดมาเพื่อช่องเรา
เห็นเห็นนะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องไร้สาระนะคะ วันนี้ดูวุ่นวายมากค่ะ ข้างหลังอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้เป็นวันปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนวัดกระแชงนะคะ คุณครูแต่ละคน
พี่ฝนตันดูน่าสงสารหรอ
<laughs> คุณครูแต่ละคนวันนี้เรามีภารกิจนะคะ เราจะให้ถ่ายรูปคนละหนึ่ง act นะคะ แล้วแต่เลยว่าจะเอา prop ตรงไหน ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะน้องตาล
กลางสนามเลยค่ะ
อ่าอยู่บนเสาเข็มนะคะก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไร
อยู่บนเสาเข็ม
แต่คุณหน่อย request มานะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คนแรกนะคะ ครูตานี่ชุดเต็มมากนะคะ คือชุดนี้แบบว่าจัดมาเพื่อช่องเรา ต่อไปคิวครูปายแล้วนะคะ เราก็มีห่วงยางคุณหน่อยอยากลงน้ำ
อยากลงน้ำอ่ะ
เอาถีบไหม
ไม่
มาคุยกับป้าที่มาขายก๋วยเตี๋ยวโรงเรียนเรานะคะ ป้าคะ
สวัสดีค่ะ
ป้าเอาอะไรมาขายคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่ามันคว่ำกลางทาง
ดูการเทียบท่าของครูอ๋อมนะคะ นี่
สวยงามค่ะโห
มีมีความโปรนะคะ ฝึกกี่รอบคะ ฝึกกี่รอบ
ได้เพิ่งได้เมื่อกี้ค่ะ องศาลมมันได้
จบไปแล้วนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ ถ่ายรูปคุณครูในวัดกระแชงคนละหนึ่งแอคนะคะ อันนี้เป็นวิวสุดท้ายแล้วคือวิวเสาธงของเรียนเรานะคะ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ